พระพิจิตรหัวดง พระตระกูลพระพิจิตรนั้น ปัจจุบันไม่ว่าพิมพ์ไหน กรุไหน ก็ล้วนมีค่านิยมสูงทั้งสิ้น แม้จะลดหลั่นกันตามพิมพ์นิยม ไม่นิยมก็ตาม พระพิจิตรหัวดง พระพิจิตรอีกพิมพ์หนึ่ง ที่มีต้นกำเนิด ที่จังหวัดพิจิตรแท้ๆ พุทธคุณก็ล้ำเลิศไม่เป็นรองใคร ซึ่งอาจเป็นเพราะรู้กันในวงแคบ ไม่มีการกระจายหรือเผยแพร่เท่าที่ควร ในสมัยก่อน ค่านิยมจึงอยู่ในระดับปลายๆ จนถึงปัจจุบันจึงยังนับว่าถูกกว่าพระพิจิตรอื่นๆ ที่เราท่านยังพอหาดูหาเช่าได้อยู่ แต่ก็ยังมีการทำเทียมเลียนแบบเช่นกัน พระพิจิตรหัวดง เป็นพระพิจิตรที่ถอดเค้าแบบมาจาก พระท่ากระดาน จังหวัดกาญจนบุรี ยอดขุนศึกแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง มีพุทธคุณโดดเด่น ในด้านคงกระพันชาตรี มหาอุด ลักษณะพิมพ์ทรง เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม องค์พระประธานประทับนั่ง แสดงปางมารวิชัย พระเกศเป็นแบบเกศปลี แหลมและยาว พระพักตร์ใหญ่และยาว ดูเหมือนผิดส่วน คล้ายพระท่ากระดาน พระเพลายื่นล้ำออกมาทางด้านหน้า อย่างเด่นชัด คล้ายพระท่ากระดานเช่นกัน เท่าที่พบมีสองเนื้อคือ เนื้อชินเขียว และเนื้อชินเงิน โดยเนื้อชินเงิน จะมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อย แต่รูปพรรณสันฐานใกล้เคียงกัน ด้านหลังเป็นหลังลายผ้า เช่นเดียวกับพระสกุลพิจิตรทั่วไป พระพิจิตรหัวดง ที่มีการทำเทียม เลียนแบบออกมา เท่าที่พบจะเป็น พระเนื้อชินเขียว จึงต้องใช้การพิจารณาให้ละเอียด ในด้านพิมพ์ทรงนั้น จากเอกลักษณ์เฉพาะ ที่ได้กล่าวไปแล้ว จะหาความเป็นมาตรฐานค่อนข้างยาก อาจมีจุดตำหนิเล็กน้อย ที่แตกต่างกันออกไป อาทิ ความลึกของพิมพ์ พระเกศก็จะมีทั้งเกศตรง และเกศคด จนบางครั้ง มองเป็นพระท่ากระดานก็มี จึงต้องมาดูกันที่ความเก่าของเนื้อองค์พระ ที่น่าจะมีอายุการสร้าง มาไม่น้อยกว่าสมัยอยุธยา และปฏิกิริยาของเนื้อมวลสาร ที่ผ่านการบรรจุ ในกรุมาเนิ่นนาน กว่า 400 ถึง 500 ปี โดยพิจารณาจาก คราบไข สนิมขุม และรอยระเบิด